อะไรก็แล้วแต่แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดในการใช้ชีวิตไม่ว่าจะวิชาการหรือวิชาชีพใดก็ตาม สำคัญที่สุดคือคุณธรรม คุณธรรมจริยธรรม ในสังคมเราเนี่ยทุกวันนี้มันขาดคุณธรรมจริยธรรมกันมาก มีการยุยงปลุกปั่นมีการใส่ร้ายป้ายสีมีการดูถูกเหยียดหยามกัน มากมากจนมันทำลายสังคมไปเสียหมด สังคมเราทุกวันนี้มันเป็นสังคมของ การที่คนทุกคนเนี่ย สนใจแต่เรื่องการที่จะสารแหน่เรื่องชาวบ้าน เป็นหลัก ทุกวันนี้เลยนะเป็นหลักเราจะทำอะไรก็แล้วแต่เราจะชอบชะเง้อชะแงเรื่องของคนอื่นเสมอ โดยที่เราจะไม่ค่อยสนใจเรื่องตัวเองว่าเราจะเป็นยังไง เช่นเดียวกับการที่เวลาเราเราใช้ชีวิตเนี่ยเรามักจะด่าคนอื่นก่อนเสมอ ตำหนิติติงคนอื่นก่อนเสมอว่าร้ายคนอื่นก่อนเสมอก่อนที่จะหันกลับมาดูตัวเราเองว่าความเป็นจริงตัวเราก็เป็นเหมือนกัน แต่เราก็ด่าคนอื่นได้ในวาระโอกาสที่คนคนหนึ่งล้ม แต่เมื่อวันหนึ่งที่ตัวเองล้มเนี่ยกลับกลายเป็นขอกำลังใจจากคนอื่นซึ่งมันเป็นเรื่องผิดปกติมากในสังคมโลกปัจจุบันที่เราไม่เคยยอมรับอะไรไปตามความเป็นจริงเลยแม้แต่อย่างเดียว เราเอาตัวเองเป็นที่ตั้งเอาตัวเองเป็นหลักเกณฑ์แต่ลืมไปว่าความเป็นจริงแล้วเนี่ยพวกเราเนี่ยเดินสู่ความทุกข์ร้อนในการใช้ชีวิตตลอดเวลา นั่นน่ะเรียกว่าความทุกข์